เธอคือเทวดา เทวดา เทวดาคือเธอ
พี่เทวันครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ
ก็สำลีเขารู้ความจริงแล้วสิว่าเขาเป็นเด็กที่ถูกเอามาทิ้งที่ตำหนักไอ้เพชรตั้งแต่เกิดอ่ะ
พี่รู้เหรอฮะ
รู้สิ ทุกคนในซอยเขาก็รู้แต่เขาไม่อยากบอกสำลีเองกลัวสำลีจะเสียใจ เขาไม่ได้ใจดำอยากจะปกปิดเหมือนที่นายกับสำลีคิดหรอก
ขอโทษนะฮะ แต่ สำลีไม่มีแม่แล้วก็ยังถูกเอามาทิ้งด้วยน่าสงสารจังเลยนะครับ
แต่คนที่น่าสงสารไม่แพ้สำลีมาโน่นแล้ว
หนีมาอยู่นี่เองสำลีกลับไปคุยกันที่บ้านเถอะนะมันค่ำแล้ว
ไม่กลับ
อย่าดื้อสิ
พี่ไม่มีสิทธิ์มาสั่งฉัน พี่ไม่ใช่พี่ของฉัน
สาธุ ได้เวลาขจัดเมฆหมอกที่มันบังตาบังใจเด็กคนนี้แหละ แสดงให้เขาเห็นว่า เทวดายุติธรรมกับทุกคน
ครับพี่ ถ้างั้นความรักจากแม่ที่สำลีคุณจะได้รู้จักก็คือ
ว้ายอุ้ยตายอุ้ยตายอุ้ยตายตกใจ
อะไร
ใครเอาเด็กมาทิ้งไว้นี่วะเนี่ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
นี่ลูกใครวะหรือไปทำคนอื่นท้องไว้ป่ะทำผู้หญิงท้องป่ะแล้วเขามาฝากไว้เนี่ย
ฮะไอ้กออย่ามามั่วนะเว้ยข้ายังบริสุทธิ์อยู่ไม่เคยโดนใครแตะอังตอนนี้แกเอาไปเลี้ยง
เฮ้ยว่าไม่เอาไม่อยากเลี้ยงเด็ก
โอ้ย เด็ก
กลัวกลัวไม่เอาพี่
โอ้เอาไปเลี้ยงก็ได้ก็มีร้าน
ไม่เอา ไม่เอาว่าไม่เอา
ก็ไม่
ไม่อยากเลี้ยง
เกี่ยว
เฮ้ย อะไรอะ เด็กเหรอ ดูดิ มาไม่มีใครเลี้ยงฉันเลี้ยงเอง
สำรวมนี่ ยังเป็นสาวอยู่เลยหมดอนาคตนะเว้ยไหนจะแม่แกอีกเนี่ยแกเลี้ยงไหวเหรอ
ก็เห็นเกี่ยงกันอยู่ได้ ดูสิเด็กร้องไห้จนเสียงแหบเสียงแห้งหมดแล้วโอ้โอ้ มีน้ำใจคิดจะหานมให้กินบ้างไหมเนี่ยโอ
อ้าว้
เงียบนะคนดีนะเงียบนะเงียบนะอยู่กับพี่สำรวมนะไหนดูดิดูดิดูดิอุ้ยตัวขาวจั๊วะเลยต่อไปนี้หนูชื่อสำลีนะคะสำลีน้องสำรวมนะ
ไม่มีตังค์อ่ะ
เงียบนะคนดีนะ
เดี๋ยวผีติดหรอก
เอาอันนี้เลยอ่ะนั่งนะน้องสำลีจ๋านี่ไงนี่ไงหน่อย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 นี่ ชอบไหม เงินที่พี่สำรวมไปรับจ้างรำแก้บนมาชอบไหมจ้าสำลีอุ้ยชอบเหรอ เดี๋ยวพี่สำรวมจะหาเงินมาให้เยอะๆเลยนะสำลีจะได้เรียนสูงๆพี่สำรวมไม่ได้เรียนก็ไม่เป็นไร นะ เดี๋ยวลาออกมันเลยกันแล้วกัน จะได้หาเงินมาให้สำลีเยอะๆสำลีจะได้เรียนสูงๆไงดีไหมลูก ดีไหมมีทรัพย์สินนี้ไหมคะ
พี่สำรวม
เฉยเฉยเฉย อุ้ยขาดแล้ว อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยชอบเลยชอบเลยชอบชอบชอบ
พี่สำรวม
พี่อยู่นี่
พี่
ก็พี่สินึกว่าพอล่าหรือไงอะ พี่เป็นห่วงสำลี จะมาอยู่เป็นเพื่อน เงียบๆไม่กลัวหรอกนะ ถ้าสำลีจะนอนตรงนี้เดี๋ยวพี่นอนเฝ้าข้างบนนะ
พี่สำรวม
คุณเป็นคนช่วยสำลีใช่ไหม
ผมก็แค่ให้สำลีเขาได้รู้ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ได้รับความรักที่ยิ่งใหญ่จากแม่ ไม่แพ้เด็กคนอื่นหรอก
ถึงไม่ใช่แม่แท้ๆแต่สำรวมก็รักสำลียิ่งกว่าแก้วตาดวงใจ ตอนนี้แม่สำลีจะเป็นใครน่ะไม่สำคัญสำหรับเขาอีกต่อไปแล้ว
หายโกรธพี่แล้วเหรอ แล้วเนี่ยเป็นอะไรรัดพี่ซะแน่นเป็นงูเหลือมเลย
ก็กะว่าจะให้กระดูกป่นแล้วค่อยๆขย้อนลงท้องอ่ะว้าย ไม่ใช่ที่ฉันกอดพี่เนี่ยเพราะว่าฉันรักพี่ที่สุดในโลกต่างหากเรา
ร้อยมาลัยไปส่งครูเหรอ
เปล่าจ้าสำลีร้อยให้แม่ แต่เป็นแม่สำรวมคนนี้นะ
งานนี้มีซึ้งเว้ย
ถึงสำลีจะไม่มีแม่ที่ให้กำเนิด แต่สำลีก็มีพี่ที่ให้ชีวิต สำลีไม่ต้องตามหาแม่แล้วจ้ะ เพราะสำลีมีพี่ที่ดีเหมือนแม่อยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ
เออ
ไม่มีหน้าที่ใดจะยิ่งใหญ่กว่าหน้าที่แม่อีกแล้วนะครับพี่
ใช่แล้ว แม่มิใช่เพียงผู้ให้กำเนิดแต่แม่คือผู้ที่เลี้ยงดูให้ความรักความเอาใจใส่อบรมสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดี สาธุ
เธอคือเทวดา เทวดา เทวดาคือเธอ